ศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเยี่ยมบ้านของคุณยายนะคะ ก็คือจะมาทำแบบประเมิน ADL หรือว่าการใช้ในชีวิตประจำวันของคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อจ่อยลูก
อ๋อคุณคุณยายจ่อยใช่ไหมคะ คุณยายจ่อยคะหนูอยากจะถามว่าการรับประทานอาหารที่ผ่านมาคุณยายเป็นคนเตรียมอาหารเองทำเองหรือว่าลูกเตรียมให้จ๊ะ
เมื่อก่อนก็ทำเองนะ เดี๋ยวนี้หลานลูกหลานเป็นคนทำ มีหน้าที่กินอย่างเดียว
โอเคค่ะแล้วล้างหน้าแปรงฟันนี่คุณยายทำเองไหมจ๊ะหรือว่าให้หลานคอยล้างหน้าแปรงฟัน
ทำเองได้จ้า ล้างหน้าแปรงฟันเองทุกวันเลย
โอเคแล้วลุกจากที่นอนจากเตียงไปเก้าอี้คุณยายต้องใช้ไม้หรือว่าเดินไปเองได้จ๊ะหรือว่าต้องมีคนช่วยพยุง
ต้องมันก็เดินได้แต่ว่าตอนลุกเนี่ยถ้าต้องให้หลานช่วยช่วยจับหน่อยกลัวล้ม
อ่าแล้วการใช้ห้องน้ำคุณยายมีใครพยุงพาไปไหมจ๊ะ
มีหลาน
หลานพาไปใช่ไหม
หลานสาวนี่แหละ
อืมแล้วการเคลื่อนที่ภายในบ้านล่ะจ๊ะก็หลานไหมจ๊ะหรือว่ายังไง
มันมันก็เดินเองได้นะแต่ว่าบางทีก็ให้หลานช่วยจับบ้าง
แล้วการใส่สวมเสื้อผ้าล่ะจ๊ะแบบติดกระดุมอะไรแบบเนี้ยยายทำเองได้ไหมจ๊ะ
ทำเองจ้า
แล้วขึ้นลงบันไดต้องมีใครช่วยไหมจ๊ะ
หลานช่วยส่วนแต่ส่วนมากอยู่ชั้นล่างไม่ได้อยู่ชั้นบนหรอก
แล้วเวลาอาบน้ำคุณยายอาบเองไหมหรือว่าต้องมีใครคอยช่วยไหมจ๊ะ
อาบเองจ้านั่งอาบเลย
อ๋อนั่งอาบใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
แล้วการกลั้นปัสสาวะอุจจาระในหนึ่งสัปดาห์คุณยายไอ้นี่ได้ไหมจ๊ะขับถ่ายดีไหม
ก็อึได้อยู่
แล้วปัสสาวะดีไหมจ๊ะ
ฉี่ได้จ้า
ไม่ไม่ต้องใช้ใส่แพมเพิร์สอะไรใช่ไหม
ไม่ ไม่จ้าไปฉี่เองที่ห้องน้ำเป็นชักโครก
อ๋อเป็นชักโครกโอเคจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
แค่นี้